อุ้ยใหญ่ใหญ่
อยู่ ได้ปลาแล้วโดนแล้วเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยัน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 
ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
คนหัวครัว
เปิดรอบที่แปดแล้วนะวันนี้
เอาเปิดแล้ว โอ้ยวันนี้เรามี เอฟ ซี น่ารักมากเป็นพฤติกรรมน่าลอกเลียนแบบเขาติดต่อมาว่า ช่วงนี้ชอบดูรายการมากอยากจะเชิญมาดูบางเสร่หน่อยเลยไปพัทยานิดนึงอ่ะบางเสร่ไม่แพ้กันปลาอุดมสมบูรณ์น้ำทะเลสวยงามซึ่งตอนนี้เราก็อยู่พัทยาขับไปสิบห้านาทีถึงบางเสร่แล้ววันนี้เราก็มีนี่ไทยรุ่ง I love เมืองไทย
บอกปุ้นกันมาใช่ไหมเนี่ย
หน้าตาไม่ตื่น เอาซอยให้สุด
แล้ว
หยุดที่กูไม่ใช่ อันนี้แบบใส่เขียวอ่ะหน้าลอย
อร่อย
ไม่ตื่น พี่เขาไม่ตื่นจริงๆอ่ะตื่น
ที่ว่าที่ไม่ถึง เมื่อ
เปิดโหมด autopilot เดียวตอนนี้
Baby Shark โอ้ย ไม่ไหวคือไหวเอาละครับตอนนี้เราก็ถึงที่เฮียทะเลเข้าวิน บางเสร่แล้ววันนี้เราก็อยู่กับ นาออสบางกอกฮุกเกอร์ หรือว่านาออสกะหรี่กรุงเทพนั่นเองครับผม
กะหรี่กรุงเทพครับ
อาจจำกันได้จากคลิปชะโด
ครับ
กลับมาเจอกันแล้วนะครับ
และนี่ก็คือ ทีมที่ได้พาเรามานะครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เจอตัวจริงแล้วขออนุญาตเรียกพี่เก่งแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับ
อยู่พี่จิ๋วครับ
พี่เจียวสวัสดีครับผมเออต้องบอกว่าทุกวันนี้คนไม่รู้นะว่าเลยจากพัทยามันนิดนึงเนี่ยโอ้ทะเลมันสวยงามขนาดนี้เลย
สวัสดีครับ
น้ำใสกิ๊บ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยมองว่าพัทยาเนี่ยมันเป็นจุดที่ ไม่อุดมสมบูรณ์แล้วแต่พอเริ่มกลับมาตกปลา ประมาณสักเจ็ดแปดเดือนที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหไม่รู้ว่ากรมประมงหรือใครที่กลับมาช่วยดูแลแล้วความฟื้นฟูเนี่ยมันมันทำให้ปลามันกลับมาแล้วมันตอนนี้มันอุดมสมบูรณ์มากใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วพี่ๆที่ส่งรูปมาให้ให้พี่ดูเย็ดเค เดี๋ยวกูให้ดูกูไม่อยากให้ดูรูปเดี๋ยวมันจะคาดหวัง โอ้โคเบียร์ตัวเท่านี้
Photoshop
โว่าวันนี้อาจจะไม่ได้แต่ว่า คือจาก คือจากรูปที่เห็นแล้วเราเราตื่นเต้นมากที่มาแล้วก็วันนี้พี่ๆก็เตรียมเรือใหญ่ไว้เป็นยานแม่นะครับนั่งได้แบบห้าสิบคนอยู่ตรงกลางแล้วเรามีสปีดโบ๊ทอีกสองสามลำโอเคครับวันนี้ปลาประมาณประเภทไหนครับพี่เก่งครับ
เดี๋ยวถามพี่จิ๋วเลยครับ
พี่จิ๋วประมาณประเภทไหนครับ
วันนี้น่าจะเป็นพวกอินทรีครับ
โอเค อินทรีเนี่ยภาษาไทยก็แปลว่าปลาอยู่ในทะเลนะครับผม
ถูกต้องครับผม
อุ้ยมีไซส์ไหมครับพี่ประมาณสักสักสัก
สักขำพี่ภูมิอะ
ประมาณห้า
ไซส์เท่าหำเลยขีดไซส์เท่าหำ
ห้าขีด
ห้าขีด
พี่พลอยผิดสีป่ะครับวันนี้
ไม่ได้ไม่ขายพี่โอเค วันนี้เราจะแบ่งสองทีมนะครับจะมีเรือลำนึงเป็นพี่พี่ตั้ม อีกลำหนึ่งเนี่ยก็เป็นพี่พลอยนาออสน้องเทปไปเราไปลำนี้ walk around
ครับผม
เราจะมีการแข่งกันนะพี่ออส
เดิมพันอะไรกันไหม
ได้ คนแพ้ห้าวิโอเคเรานับปลาเกินห้าขีดไหม
ได้
จำนวนปลาเกินห้าขีด
โอเค
คนแพ้ห้าวิ
อะไรคือห้าวิคืออะไร
ยกยกห้าวิยกห้าวิ
โอเคได้
เดี๋ยวเราก็ออกไปพี่เราก็แวะซื้อ
ไอเทป
ตามสไตล์เรา
ไอเทปบอกว่ากูยกสามวิกูก็ตายหาละ ยกห้าวิ
ให้กิ๊กกินแทนให้กิ๊กกินแทน
โอเค
ตะโกนทำไมครับพี่
ให้มัน energy หน่อย
ผมว่าเมื่อเช้าไม่เห็นมี energy เลย
อาจารย์กูเบาสัตว์
กูขออีกห้านาทีนะ
วันนี้เราอยู่กับทีมงานคุณภาพนะครับผมมีพี่หลังนะครับจากช่องฮุกเอ็ด และนี่ก็เป็นไตไตเร็วนะครับก็คือหลังเร็วนั่นเอง
ไตโตไตโต
ไตโตไตโตนี่ก็คือ ไตที่ดูแลที่บางเสร่ใครที่ อยากจะได้ไปเยอะ ดูผลงานวันนี้ มึงดู ได้ไม่ได้อนาคตมือนี้เลย
ได้แน่ครับวันนี้ได้แน่
ยี่สิบได้ป่ะครับ เท่าไหร่นะครับ
สี่สิบ
เค คนอื่นเขาไปไหนกันหมดนะครับ
ไม่ใครคุยด้วยกันนะตั้มเลย ชลบุรีไม่มีเหงา เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว เฮีย เก่าหุ้ยใหญ่ใหญ่
อยู่
มาแล้วพี่โต ทอดเหรอ
เย็นเย็
ทอนทัวอะไรเงี้ย
โอ้ช่อนเหรอ
ท่อน
ถ้าขาดอย่างนี้
มีซ้าย
วิ่งโคตรแรงนะวิ่งไง
ใหญ่ไหมใหญ่ไหมใหญ่ไหม ลงไปเยอะไหมไม่มีใครคุยกัน
พี่เขาชอบมาตอนแบบว่าเขาคุยกันไง
คนแรงเลยอ่ะ
โอ้ย
ยี่สิบเมตรพอขึ้นมา
เสียได้เสียได้เสียได้ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราเอาใหม่ครับผม
ถอนเกงสิครับ
อย่างครับคนเราเอาดูเอ็นก่อน
เอ้า
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ตัวเดิมปะวะ เฮ้ยสองแล้วอ่ะพี่ตั้มมา
ปล่อยปลาก็ได้
ตัวเดิมปะเนี่ย
อะไรเนี่ย ที่กดวิ่งหมดคันเลย
เหรอ
ไอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเลยนี่เดียวกูก็มีตัวเบ็ดด้วยไม่ใช่ไม่มีใช่ป่ะ
ไม่ใช่ภูเก็ตนะเป็นมิสภูเก็ต
<laughs> มิส
ได้เวลาดีเจภูมิออกโรงแล้วใช่ไหมครับ
โอ้โหนี่เราต้องการคนมากู้หน้าอย่างมาก โอ้ยไม่คนแรงของผมนะโอ้โหมันวิ่งกี้วิ่งหมดเร็วกดไปหมดเลย
เอาไม่อยู่เลยเหรอ สักกิโลพี่ต่อสักกิโลเมื่อกี้
ไหลครับไหลครับ
ถึงถึงสิบไหม
หลักหลักสิบไปแล้วครับสิบเอ็ดสิบเอ็ดจุดแปดได้ไหม
โอ้ สิบเอ็ดจุดแปดโลนะ
โอ้โห
เผื่อเก้าเก้าหน่อยเดี๋ยวถึงสิบ
โอ้นี่ครับมือชีพเกินเกินเหตุ
หัวมั่ว
โอ้ถ้าได้ถ้าได้ช่อนทะเลตัวสิบโลนี่คลิปเราจบเลยนะขึ้นเรือแดกเหล้าได้เลย
แต่พี่ภูมิตามกฎที่เราไปแข่งกับเขาไว้อ่ะ
อืม
พี่บอกไปว่าปลาห้าขีดเกินห้าขีดคือหนึ่งตัว
ครับ
ถ้าได้ช่อนตัวเดียวพี่ขึ้นแดกเหล้าอะไรก็แต้มเดียวกันนะไอ้เหี้ยพี่พลอยกลับมามีปลาเก๋าหกขีดสองตัวแพ้เลยนะ
<laughs> โต้ครับขอถามหน่อยตะกี้ตอนที่ปลาปลากินรู้สึกอะไรยังไงบ้าง
น่าจะเป็นปลาใหญ่ครับเมื่อกี้กด
ครับผม
วิ่งปุ๊บกดคันหมดแล้วกินแรงมากครับเมื่อกี้ถ้าเป็นตัวใหญ่แล้วเจอปลาช่อนครับเมื่อกี้
อ๋อคือ
ครับ
จังหวะแบบเอาเอาขึ้นมาพอดี
ใช่ครับแล้วมากัดเหยื่อเรา
อืม
ให้เป็นปลาช่อน
แล้วตะกี้คิดว่าเป็นตัวเดียวกันปะที่ที่พี่โดน
ก็ <coughs> ชนิดเดียวกันแต่ไม่น่าตัวเดียวกัน
โอ
น่าจะเป็นช่อนเหมือนกันนะ
้
อันนี้เป็นหมายที่สองเรานะครับตรงนี้หมายนี้ปลาอะไรครับ
พวกปลาช่อนผสมงามครับเก๋า
ปลาช่อนกับปลาดุกเหรอ
ไม่ใช่สมงาม
สมงามครับ
โฉมงามโฉมงามชอบมากเลยชื่อเมียเก่าเลย
เมียชื่อโชมเหรอครับ
<laughs> ชื่อชื่องามชื่องาม
อ๋อ
ก็ตรงนี้มันจะเป็นพวกแบบแนวหินปะการังเลยใช่ไหมครับ
ครับใหญ่
ครับผม
หินใหญ่
หินใหญ่นะครับผมพอเป็นแนวหินเนี่ย ที่ ปลาดุกปลาช่อนเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ตามพวกโพรง ทีนี้เกมนี้ก็คือเวลาได้ปั๊บเนี่ยต้องรีบงัดมันขึ้นมาเร็วที่สุดไม่งั้นมันเข้าไปในโพรงมุดเข้ารูปุ๊บโอกาสเสียตัวจะค่อนข้างสูง
<laughs> คนคนละรู้
ครับผม ครับผมถูกต้องแล้ว
ขอโทษครับ
เสียตัวนี่ก็คือเสียตัวปลา
อ๋อ
ไม่ได้โดนนะครับผมคนละเรื่องกันพี่บ๊อบ
อ๋อ ครับ
ส่งอาวุธมาหน่อย
แค่เรายังต้องกลัว
เดี๋ยวพี่จะทำให้ ทีมคนหัวครัวภาคภูมิใจเอง
ได้ครับ
การจิกก็คล้ายๆกับการชักว่าวตอดให้ไว ตอดให้ไวไว้ก่อนไม่น่าแม่งนาตั้มแม่งจิกเก่ง
อ๋อ
โสดมานานไง โอ้โหแม่ง ตอดยังไวเลยนาตั้ม พับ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  นาตั้มไม่โสดมากี่ปีแล้วครับ
อุ้ยน้ำเดินเร็วเลย
โอ้โห
เปลี่ยนเรื่องคุยเปลี่ยนเรื่องคุยเปลี่ยนเรื่องคุย
อะไรนะ อะไรพี่ไม่ได้ยิน ทำไมนะ
ถามว่าน้าตั้มนี่โสดมากี่ปีแล้วเหรอ
โอ้ยพี่พ่อแม่ผมดูรายการ ก็แค่สักพักก็ครับนานละ
นะรถสักพักหรือมานานวะ
นาน
งงนะ โสดมานานแต่ว่าซัดเด็กรอบล่าสุดนี้เมื่อไหร่ครับ
เดี๋ยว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  ไม่มีเลย
ขอความจริงขอความจริง
ความจริงกับพี่เรียกกับความจริง
ขอความจริง
โอ้พี่วันวันอยู่แต่ทะเลกับคนหัวครัวเนี่ย
โอ
หลีกเลี่ยงเฮี้ยๆกูรู้เลยว่าหมัดหมาดงานหมาดอยู่
้
ไม่มีพี่แหม
ยังไม่ทันยังไม่ทันสะเด็ดน้ำเลย
เวอร์
หมัดหมาดหมัดหมาด
แล้วพี่ภูมิอะครับ นานยัง
โสดมานานแล้วเหรอ
พี่อะนานยัง
โสดก็ประมาณสัก สามสี่เดือน
แล้วเอ่อ
อืม
แต่กว่าเทปนี้จะออกอากาศก็น่าจะมีสักประมาณปีเศษ แต่ถามเรื่องซัดนะ
ไม่มีเลย
ก็มีงานหมาดเหมือนกัน
โอ้โดนโดน
เฮ้ยได้ปะ กระเป๋า
ปลาเก๋า
โอ้แม่งฝรั่งแม่งรู้เลย เห็นเด็กแล้วรู้เลย ไม่จริงจริงแม่งก็ต้องมั่ว
เออ
สองอย่างเนี้ย
ขึ้นมาใส่แดง
มั่วไว้ก่อนนะมั่วดูมั่วโดนก็ดูดีอ่ะ
เออาเก๋าไว้ก่อนอะ
โลเราก็ได้แล้วหนึ่งแต้มเว้ย
ไม่ไม่ถึง
โอ้
โอ้
มันเป็นเพื่อนกับกาลาสีใช่ไหม
ดีนะตัวนี้อ่อนนะเนี่ยไม่ใช่
ปลาอะไรครับพี่ต่อ
เหลืองกะลีซีครับ
อะไรกะหรี่นะ
กะลีซี
เหลืองกะลีซี
กะหรี่ซี
เหลืองกะลีซีครับ
อันนี้ทำอะไรกินครับ
ทอดชั้นหนึ่งครับผม
ชั้นหนึ่งนะครับผม
เท่าทั้งสองไม่ได้เหรอ
แต่เราจะตอบไม่ได้สูงไป
นี่มึงก็คือจะแช่ไปกับน้ำดื่มของพวกเราเลยใช่ไหม
กินกาแฟหมดก่อนดีกว่านี่มันจะอูมามิ
ผมก็จะแดกน้ำกูด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ได้ปลาแล้ว
โดนโดนโอ้ย้มาแล้ว
โดนแล วเฮ้ย
อะไรวะ ใหญ่ไหมพี่
ไม่ใหญ่อะ
ดูดูเลย action แม่งแบบรัชดาลัยเธียเตอร์เฮี้ย
นี่เลยนะแบบโตเนี่ยละมั้ง
โอ้
ขาว
น้อย โอ้
โตเร็วโตเร็ว
ไอ้เหี้ย
โตเร็วเร็วเร็ว เร็ว
ไอ้สัตว์หลุดแบบมันหลุดละ
อ้าวทันด้วยทันด้วยอ้าวไปเล่นไปเลย โอ้ยตาป้อนเลยป่ะ
ตาโปนตาโปน
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ buoyancy ของตัวปลาเขาครับคือ
เอาภาษาไทย
โอเคครับคือพูดง่ายๆคือเขาอยู่อาศัยในจังหวะที่น้ำลึกเกินแล้วตระกูลปลาบางชนิด
ครับ
ต้องย้ำว่าบางชนิดนะครับไม่ใช่ทุกชนิดเนี่ยจะมี ถุงลมแล้วก็เวลาขึ้นมาเร็วเนี่ยเหมือนเวลาเราดำน้ำเราต้องค่อยๆขึ้นนั่นแหละแรงกดอากาศทำให้
อ่า ครับ
ทั้งตาแล้วก็ปอดเขาทะลักได้นะครับอ่าก็จะมีปัญหาความจริงหลายๆครั้งเนี่ยต่อให้ตาเขาไม่โปนอย่างเงี้ยเราตกปลาเก๋ามาได้เขาก็จะปอดบวม
อ๋อ ครับ อืมก็ต้องไปหาหมอเลย
ครับใช่ต้องไปหาหมอฮะคือ
เอาละครับ สิ่งที่เรากำลังจะทำเป็นสิ่งที่ถือว่า น่าอุจาดมากในวงการตกปลา คนดีๆเขาจะไม่ถ่ายออกคลิปกัน
ครับ
แต่ว่าเราไม่ใช่คนดี นี่คือเทคนิคที่เราเรียกว่าการเหน็บปลาครับผมเป็นเทคนิคการโกงในการตกปลา jigging ซึ่งกูไม่ไหวจะตกปลาแล้วกูอยากแดกเหล้า การเหน็บปลานี่คือเอาปลาเหยื่อเนี่ยมันเหน็บ กับ
ระวังคันพี่
จิกของเรา ไม่เป็นไรไม่ใช่คันของพี่
คันของพี่เลย
คันพี่คันของกู
เออ
แล้วก็หย่อนลงไปให้ปลาใหญ่แดก
อืม อืม
แถวนี้มันจะมีปลาช่อนใหญ่นะครับมันคือเทคนิคการโกงนะครับพี่ตั้มการเหน็บปลา
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณตีความการตกปลาเป็นแบบไหนครับแต่ว่าส่วนใหญ่นักตกปลาที่เรียกเกม jigging เป็นเกมกีฬาเนี่ยเขาก็จะถือว่ามันไม่ได้ใช้เทคนิคไงมันก็คือใช้เหยื่อสด แต่ก็ต้องดูว่าจุดประสงค์การตกปลาเราเป็นอะไรครับแต่ละคนก็มีเป้าหมายไม่เหมือนกัน
จุดประสงค์ของการตกปลาของเราคือแดกเหล้าครับเทคนิคคือยังไงครับพี่หลังครับ
ก็ เหมือนตกปลาหน้าดินทั่วไป
ครับ
นะฮะก็ลงถึงพื้นแล้วก็ยกขึ้นมาสักเมตรหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ปล่อยให้ปล่อยให้มัน
เดี๋ยวปลามากินเหยื่อก็
ดิ้น พอกินแล้วทำไงต่อพี่
เปิดหน้ารอบ
ครับ
สักสิบวินาทีนับหนึ่งถึงสิบให้ปลามันกลืนเหยื่อหน่อยแล้วก็ค่อยวัด
ครับผม
วัดผลเต็มแรงเลย
แล้วก็อินซีก็เอาไปแจก
ตรงนี้เลยใช่ไหมโต
ครับก่อนเลย
มาแล้วครับลงไปถึง พื้น แล้วก็กอขึ้นมาหนึ่งเมตร ตรงนี้น้ำลึกกี่เมตรครับโตครับ
นี่ลึกกว่าเจ็ดสิบเมตรครับ
เย็ดเท่ ถ้ามันมีตัวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะหักห้ามใจได้หรอก ปลาไฟแดงตัวน้อยๆเหมือนกับ อาหารอันโอชาลอยมากลางน้ำ ชาร์จเลยชาร์จเลย ฟอก
ป๊อปเจอผู้ชายหล่อๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
บ๊อบก็เข้าชาร์จเลย
ครับ ตูดแม่ อย่าลืม follow นะครับผม ป๊อป เนกตี้ ดาว ไอ จี นะฮะ ก็รับงานนะครับผม
ปล่อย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 ก่อนปล่อยปล่อย
มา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 
ปล่อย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 
ขันต่อพันนี่บอกขันต่อ
ปล่อยปล่อยปล่อย ได้แล้วเอาแล้วนะเอาละครับ
ไปดิเอาเลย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 
ทรายแดงแน่นอนโอ้ยมีกดมีกดจังหวะหนึ่งกึ๋ง กึ๋งไอ้เฮีย ดีเจภู
เรามาลุ้นกันว่าจะห้าขีดไหมครับ
มิ เอ้ยมีลุ้นนะมีลุ้นนะเว้ยห้าขีดอะ ปึ๋งปึ๋ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเว้ย
ห้าขีดนี่คือมันมีขีดที่ตัวห้าอันใช่ไหม
ยังยัง มันก็ไม่ได้ใหญ่แต่มันก็ไม่ได้ขี้เรไม่ได้ขี้เร เอามีกดมีกด เอ้ ปากกา
เอ้ย
ตัวน้อยตัวน้อย
เรียบร้อย
ครบ
ครบคนครบคน
จ้าทีมคนหัวครัว
เย้ เร็วเร็วเร็ว โอ้เร็วโอ้จะตกเรือจะตกเรือจะตกเรือ
ไอ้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 
โอ้โอ้ยัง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 
เดี๋ยว
โอ้
ไว้เซฟหลัง
โอ้โอ้ เฮ้ยเหนื่อย
โอ้ย
กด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  กดหักไหม
ตาย
เหนียวจริงเหนียวจริง ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้โห ใหญ่จริง พวกมึงเล่นใหญ่จริง
ใหญ่
โอ้โห เกือบตกเรือเนี่ย
โอ้โหสุดยอดครับไซนี้ไงมันดีนะ
ยอดยอด
เดี๋ยวป๊อปช่วยตัดต่อเอากูออกจากพี่นี่เลยได้ไหม เอา พี่พลอยอยู่ตรงนี้ป่ะครับ
ใช่ใช่เต่า
เต่าอะเต่าได้นะ เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วครับได้แล้ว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 ทำโดนแล้วครับ มาแล้วก็ต้องครับ
ไม่น่าใหญ่มากแต่ว่าหวังว่าจะเกินห้าขีดที่เราต้องการ
ไม่น่าจะไม่น่าจะเป็นปลาเก๋านะครับ
อันนี้ไง
สี่ขีดอีกแล้ว
ฮะทำไมมันอมครับเนี่ย
เย้
ตัวนี้น่าจะถึง
เฮ้
ถึง
กูรอดแล้ว
คนหัวครัว
เย้ทำไมมันมีกุนเชียงติดตามเลย
ไม่ใช่
ปอดครับปอดระเบิดปอดระเบิดเฮ้ยตัวนี้ผมว่าห้าขีดได้
ได้
ได้ได้ได้
ได้แล้วเอาตะกั่วยัดเข้าปากได้เลย
เดี๋ยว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 
เขาบอกว่าการตกปลาด้วยคันเบ็ดเนี่ยเป็นการตกปลาที่ไม่ทำลายสภาพแวดล้อมเพราะว่าปลาที่กินเบ็ดเนี่ยถือว่าเป็นปลาที่ไม่
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อ้าวพี่ภูมิ
เอาเอาใหญ่ด้วยใหญ่ไหม ดัง
ไซส์มีไซส์
ช้อนเมา ใหญ่ครับใหญ่ครับใหญ่ครับ ใหญ่หลุดครับพี่
โอ้โหสามขีดได้ครับตัวนี้
ดังตกเรือแล้ว
มันจุกอะฮะจุก
ถ้าไม่รู้จะพูดยังไงก็ไม่ต้องพูดครับพี่ ทำไมมันใครช่วยเจาะไอ้นี่หน่อย
มันดูเหมือนคุยอยู่ครับปากโอ้โหนี่เป็นเป็นกุศลาด้วยเนาะ
ครับ
กุศลาโอ้โหเป็นแบบ
นี่คือเทพของปลากุศลานี่คือโคตรพ่อโคตรแม่ของปลานะเพราะว่าตามร้านอาหารนี่โลนึงประมาณ สองพัน กว่าบาทนะ
ครับ
พัทยานี่จำได้ว่าร้านหนึ่ง สองพันเจ็ดร้อย บาท เพราะฉะนั้นตัวนี้ดีไม่ดีเนี่ยมีประมาณ ห้าหกพัน บาทนะเนี่ย
เป็นไปได้ครับ
นะพี่นะ
เดี๋ยวตีเช็คกันเลยนะฮะ
ตีเช็คอะไรก็ยังพี่ อ้าวเราได้ของแล้ว
โอ้
คือพี่เอาวางไว้เฉยไหม
ผมกำลังยกไอ้นี่ไงกำลังยกปลาตัวนี้มา
เอามั่งเอามั่ง
เหยื่อผมก็ลอยลอยไปนิดๆนะ
เอามั่งเอามั่ง
เออ
ลอยไปเฉยนี่ฉวยเลยเห็นป่ะเนี่ยดูดิ
ใช่เป็นเหยื่อมันเป็นเหยื่อทรง slow อยู่แล้วมันก็
อืม
อ่าตรงสโลมันก็เลยพิ้วๆไง
เลยแบบ
โอ้ trophy ครับผม
สวยงามสวยงาม
กุดสลาดภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรครับพี่ตั้มครับ
Coral Trout ครับชื่อภาษาอังกฤษ
โอ้สีเขามันสวยมากจริงนะพี่พี่ตั้ม
ใช่ ใช่ครับ ภาษาไทยชื่อที่กรมประมงเรียกคือปลาการังจุดฟ้าครับ
อ๋อ
กุสลาดหรือย่ำสวาดเนี่ยเป็นชื่อเล่นที่ชาวบ้านเรียกกัน
อ๋อ
ครับผมเพราะว่าอย่างที่เห็นเนี่ยจุดฟ้าจริงๆนะครับอันนี้ก็ความจริงมันมีหลายสีนะครับแต่ว่าที่จะเป็นเอกลักษณ์ก็คือจุดยังสีฟ้าไม่ว่าเขาจะเป็นตัวออกสีน้ำตาลหรือตัวนี้สีแดง
อืม อืม
นะครับอันนี้คิดว่าเพราะว่าสภาพแวดล้อมอยู่ข้างล่างเนี่ยคงมีหินที่แดงเขาเลยปรับตัวแดงตาม
มีครับผม
หินหิน
หิน ครับโอ้โหไซส์สวย
ตัวนี้นี่ทำ อะไรอร่อยบ้างครับ
ทำลวกจิ้มนะ
ลวกจิ้มเหรอครับ
ฮะปลาดิบอร่อยเนี่ยคือพูดง่ายว่าทำให้แม่อร่อยยากกว่า
จิ้ม ซาชิมิ
เหรอ
นะ
นี่คือที่สุดของที่สุดแล้วใช่ไหม
ที่สุดของที่สุดเลย
งั้นเดี๋ยวเราให้น้าตั้มช่วยอีเคชิเมะมันนะครับ
นะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วดูสีเขาเปลี่ยนทันทีเลยนะจากสีฟ้า
เอามาแล้วเข้ามาแล้ว ตอนนั้นมัน
แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือเราก็ต้องไล่เลือด
ออกนอน
โทษครับป๊อป
นะครับผม ไปชิวเอาเราไล่ครับ
เริ่มแข็งเงิน
เนี่ยสีฟ้าเขาหายไปเลยนะกลายเป็นสีม่วงเลยงั้นเดี๋ยวตัวนี้เราก็จะเอาไปซาชิมิไหมพี่
ครับซาชิมิก็ได้ครับลวกจิ้มทำอะไรได้หมดตัวนี้น่าจะกินได้ทั้งตำบลน่ะ
ได้นะได้นะ
โอ้โหใหญ่จริงแม่ อันนี้พูดให้ฟังหรืออวดครับพี่
เออไม่หมอครับหมอ
ครับผม โอเคตอนนี้ก็ประมาณสักบ่ายสองโมงพี่ว่าเราขึ้นยานแม่แล้วก็แดกเหล้า
ซุปเปอร์พลอย homemade ยังหาปลาไม่ได้ครับเลย
พี่พลอยยังจะไปตกปลาอีก
อย่าไปตกปลาต่อ
เป็นคนที่มาถ่ายรายการแต่ไม่เคยเอางานเอาการที่ <laughs> แดกเหล้า ตกปลา
ได้ข่าวพิธีกรคู่พี่ไม่ใช่เหรอ
enjoy ชีวิต
enjoy ชีวิตครับ
ก็ดีครับเราเราก็ดี
เขาเป็นพิธีกรสายอินดี้นะครับค่าตัวไม่เอา
เออ
ถ้าเราล้วนๆ
ค่าเราล้วนๆอ่ะครับ
ค่าเหล้าล้วนๆเอาละครับพี่ตั้มงั้นเดี๋ยวพี่จะเอาปลา
อ่ะงั้นเอาปลามาดูหน่อยดีกว่า
กุดมาให้นะครับ เอาละครับว่ากันว่านี่คือที่สุดของเนื้อปลากิโลละประมาณ สองพัน ปลายๆถึง สามพัน บาทนะครับตามร้านอาหาร ตัวนี้ตกขึ้นมาเกือบ
อ๋อมีถ้วยนี่หว่า
หกพัน บาทนะพี่ว่านะแพงมาก
อ่าพี่ภูมิเปิดประเดิมเลย
เนื้อเขาเดรนออกมาได้ขาวจั๊วะจริงๆนะครับ
ใช่
ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะ
โอ้ ยัง
ไม่แดก มันระมุนลิ้นครับรสชาติมันคล้ายๆกับ อ้อมกอดของคุณแม่ครับผม มันอบอุ่น มัน
อันนี้คือพยายามเป็นผมอยู่ใช่ไหม
มันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ชาติรสชาติแห่งความรัก จากท้องทะเลล้วนๆจะมีความปลายเค็มนิดนึง สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นขี้มือของน้าตั้ม ส่วนรสชาติที่ไม่พึงประสงค์นี่ไม่มีเลย นะครับผมพูดที่อะไรกูเนี่ยหรือกูเมาวะ
พี่น่าจะเมา
เมาเร็วง่ายเอง
กูยังไม่ส่างจากเมื่อวานเลยครับ
ก็ เนื้อขาวสะอาดมากครับผมว่ากินไปเนี่ยกลิ่นความเป็นปลาที่แปลกเพราะว่าพอนึกถึงปลาเก๋าเนี่ยปลาเก๋าเป็นปลาที่กลิ่นตัวค่อนข้างแรงนะครับสำหรับผมนะที่เคยที่เคยกินมาแต่ว่ากุสลาดเป็นญาติกันแต่ว่ากลิ่นเนื้อก็ขาวสะอาดกว่า
มันเป็นญาติทางพ่อหรือทางแม่ครับ
อ่าก็เรื่องของเขาก็กันครับ
เดี๋ยวเราจะมีอีกสองเมนู
อ่าอันนี้ผมขี้เกียจละจะเริ่มดื่มกับพี่ละ
เราแดกเหล้าก่อนแล้วเดี๋ยว
ให้
เดี๋ยวเราลองดูอีกสองเมนูแต่ว่าอันนี้สุดยอดมาก
บางเสร่ช่วยจัดการให้เรานะครับต้องขอบคุณมากทีมวันนี้พาพวกเรามาสนุกเนาะ
มันมากมันมาก นี่ผลงานเชฟประจำเรือ เห็นน้าตั้มแม่งมาเต็มปั๊บเชฟแม่งไม่ยอมแพ้
ต้องมาเต็มเหมือนกัน
มีเครื่องเคียงประดับมาด้วยเอาเฮียอะไรใส่มาเนี่ย
ใช่ถามว่ากิน
พริกไทย
ถามว่ากินได้ไหม
มีพริกไทยกับพริกโรยมาด้วยกลางทะเลที่บางเสร่มีการ garnish แต่ตกแต่งหน้าตาจานนี้โอ้เหมือนกับไปแดกแบบซูชิชั้นดีเลยนะอันนี้ก็เป็น ปลากุสลาดลวกจิ้มใช่ไหมครับผม
ลวกจิ้ม
แง่งั้นเรามาลองชิมนะครับ
อ่าผมลองกินโดยไม่มีน้ำจิ้มก่อนนะครับ อ่า เอาแบบเน้นหนังเน้นๆแล้วกันโอ้หนังค่อนข้างเด้งนะครับเนี่ยโอเช่
หนังหรือยังรถยนต์รถเด้งเนี่ย
สุดยอดนะ
ครับ
หลังคือพี่ออสไม่เลิกเลยพี่ออสอะ
ไม่ยอมไม่ยอม
วันนี้ไม่ไม่ยอมเลยเหร
กรุบๆนะมีอารมณ์แบบลวกจิ้มอะไรอย่างเงี้ยมีอารมณ์
มีอารมณ์
มีอารมณ์เฮ้ย มันได้ feel เดียวกับทานพวกแบบกดคังลวกจิ้มอะไรอย่างเงี้ยครับหนังเขาจะ มีความหนึบๆเนาะก็กินเพลินดีนะครับมันก็ไม่เหม็นเลยอ่ะ
two thousand years later.
หิวเหล้ามากเลยอ่ะร้อน พี่บอมพี่บอมอยู่ไหน
ว่าปลาอยู่ไหนพี่บอย
ปลาอยู่ในทะเลดิ
โอ้โหปลาอินทรี
เกี๊ยวกวาดเกี๊ยวกวาด
นี่
ครับผม
หรือพี่ภูมิก็ได้
ราชินีแห่งความล้มเหลว
ฟังชื่อมันเศร้ามากเลยอะ
อุ้ยทำไมหลังเขาดำขนาดนั้นล่ะ สวัสดีครับพี่ออส
บางกอกฮุกเกอร์ว่าไงบางกอกฮุกเกอร์
ว่าไงครับ
คำสาปขาดไปตัวหนึ่งแล้วก็อินซีขาดไปอีกตัวแซ่
มาตกปลาหรือมาปล่อยปลาครับเนี่ย
ก็
ทำบุญ
ก็ไม่ไม่ต่างจากที่ผมทำทุกครั้ง
แน่ เขายังดึงเขาหล่ออ่ะ
อันเนี้ย น่ากินมากเลยอะซื้อมากี่บาท
นี่ไงกุสลาด
ครับมาชิมหน่อยชิมหน่อย
จิ้มโอ้ได้ยินเสียงหัวเราะนี่กูรู้เลย
ว่าเครื่องสตาร์ทติดแล้ว
ไม่ต่ำกว่าครึ่งขวด
ชิมหน่อยชิมหน่อย
ไหนซาชิมิอ่ะ
พี่พลอยเลย
อยากกินของดิบ ของดิบของข้าว
มันไม่ใช่ของคาว ของ fish
พอเหอะมันเบื่อแล้ว โอ้ให้แดกกันเป็นตัวอย่างเงี้ยเลยเหรอ
โอ้เชี่ยหลังแม่งยังดำเลย
แค่ด่ามันเลย
ก็ใช่ครับบอกพี่
ไอ้เหี้ย
หลังหลังหลังแบบสุดยอด
ไอ้ป้อมมาดูดิ พี่พลอยหันหลังหน่อย
หัวจะฟ้องหย่าปะวะ
เนี่ยหลังถูกแล้วอ๋อนี่โอ้โหเย็ดแค่เหี้ยกลายผสมเสร็จไปแล้วน้องกู
ที่เราแข่งกันเหรอที่โดดห้า
เออใช่ห้าวิห้าวิทีมแพ้พี่พลอยห้าวิ
จอกมากเลยอ่ะเอามา
นี่ภาพสตรีก่อนขออนุญาตอย่าให้เห็นแบรนด์นะครับผมเดี๋ยวเขารู้หมดว่าเป็น บางกอกฮุกเกอร์ห้าวิหนึ่งสองสามสี่ห้า
พ่อพ่อพ่อ
มีแถม
มีแถมมีแถม
ฮุกเกอร์แถมให้ฮุกเกอร์แถมให้เจ๊พลอย
เกี่ยวเป็ด
เดี๋ยวมาว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลัวจัง
เดี๋ยวกูจะจับเวลาด้วยนี้ก่อน
นี่คือสงสัยว่าอันนี้
พอแล้วเดี๋ยวเมา
อันนี้คือการทำโทษหรือการให้รางวัลเขาโทษครับ
อยากทำอะไรก็ทำ
ไป
หนึ่ง
สอง
สามสี่ห้าเหอะห้าเหอะสงสารสงสาร
โอเคโอเคโอเค ซุปเปอร์พลอยบัวใส่หน้าพี่ๆเขาก็ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
อ้าวอ้าว
รีบไปยาย
พี่เก่งกระดกหน่อยพี่เก่งกระดกหน่อย
ใหญ่ใจต้องนิ่ง
นี่ให้รุ่นใหญ่หน่อยแดกแล้วให้เด็กมันดูหน่อยพี่แดกแล้วให้เด็กมันดูหน่อยแก้วรุ่นใหญ่โอ้ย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 เออ
แม่ยายมาเร็ว
คุณแม่คุณแม่
คุณแม่
คุณแม่ห้าวิเลยเหรอ
เร็ว
ทำไมกับน้องไม่เห็นเคยพูดอย่างนี้เลยวะ
ไม่ได้ไม่ได้
ห้าวิสิบวิตลอดเลย
อ๋อขับรถขับรถขับรถ
พี่พลอยคือสาวแกร่ง
ไม่เป็นไรครับงั้นเดี๋ยวให้พี่พลอยช่วยกินแทน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
รับโทษแทนแล้ว
ขอค่าประกันตับหน่อย
เน่เน่
แต่ไม่ปฏิเสธ
ดูก่อนดูก่อนรุ่นใหญ่ใจต้องหมาเฮ้ยใจต้องนี่
ห้องห้องห้อง
โอเคโอ้บรรยากาศ perfect มากนะครับตอนนี้ก็พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทีมบางเสร่นะครับก็เป็นทีม เอ็ม เอ็น เอ็ม แล้วก็ทีมฮุกกิตนะครับที่เชิญเรามาสนุกสนานกันในวันนี้จัดทุกสิ่งอย่างออกมาแบบ perfect มากเป็นอะไรที่แบบเราเรารักแล้วเราชอบมากซึ่งอันนี้เป็นพฤติกรรมน่าลอกเลียนแบบสำหรับ เอฟ ซี คนอื่นที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับผมวันนี้ก็เลยต้องแบบว่าขอบคุณชุดใหญ่ให้กับพี่ๆทีมบางเสร่ขอบคุณนะครับพี่ๆครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็ได้ข่าวว่าจะมีการจัดกิจกรรมตกปลาขึ้นมาเร็วๆนี้ด้วยเป็นกิจกรรมอะไรครับพี่ๆครับ
tie-in หน่อย tie-in หน่อย
ก็เป็นบางเสร่ Fishing Game
วันที่เท่าไหร่ยังไงพี่
สิบห้า สิบหก
อ๋อที่บางเสร่ใช่ไหมพี่แล้วเข้าไปดูรายละเอียดมีเว็บมีอะไรไหมพี่
มีครับมีมีเพจของการแข่งขันตกปลาบางเสร่
อ่าโอเคก็คือ search คำว่าการแข่งขันตกปลาบางเสร่ขึ้นมาเลยพี่
ใช่
โอเคโอเคโอเค
โอเค
ฝาก เอ็ม เอ็ม ทัวร์ด้วยนะครับผมครับมีหลายไซส์หลายขนาดให้เราได้ออกไปตกปลาครับผมมีทั้งเรือเร็วก็มีนะครับ
จุ๊บ
ของดีในทะเลไทยเรามีเยอะนะครับก็นี่แหละเราโชคดีแต่ว่าเราก็ต้องช่วยอนุรักษ์ด้วยหนึ่งอย่างที่ที่พี่ชอบคือในเทปชโดออสพูดทำให้หลายคนที่เขาไม่เข้าใจคนตกปลาเริ่มเข้าใจ
คือเราไม่ได้ตกเพื่อกินแต่เราตกเพื่อประสบการณ์ เรามีความคิดว่าพอเราได้ตังค์เราต้องเอาไปต้องไปซื้อของต้องไปซื้อโน่นซื้อนี่แบบให้เราเลือกระหว่างซื้อสิ่งของหรือซื้อประสบการณ์เนี่ยประสบการณ์สำคัญกว่า เพราะพอเราแก่แล้วพอเรารำลึกเนี่ยเราไม่รำลึกว่าโอ้โรเล็กนั้นเจ๋งขนาดนั้นน่ะเราบอกเฮ้ยตอนเราไปเที่ยวตกปลากับดีเจภูมิกับตั้มไป jigging กันเนี่ยนี่คือประสบการณ์ที่แท้จริงใช่ไหมนั่นคืออะไรที่เงินซื้อไม่ได้
อยู่กับเราตลอดไปด้วยนะ
ใช่ คุณเอาเงินไปใช้กับประสบการณ์อะอยู่ยั่งยืนกว่า
อ่าเคยเห็นทางอ่าผู้ชมคอมเมนต์มาว่าอยากให้ผมเจอพี่ออส วันนี้ก็ได้มาเจอกันนะแล้วก็เป็นสองคนที่เคยคุยพี่ภูมิพี่ภูมิบอกเฮ้ยเนี่ยมีรุ่นน้องอีกคนหนึ่งที่แบบชอบการตกปลาชอบการการอนุรักษ์ปลาเหมือนกัน แต่ว่า approach หรือว่ามุมที่เราอนุรักษ์เนี่ยมันก็มีหลายวิธี อย่างที่ผมพยายามอ่าพูดในทุกเทปว่าการตกปลาเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่จุดประสงค์ของแต่ละคนแตกต่างกัน อย่างผมเองเนี่ยผมก็อยากที่จะเห็นอ่าการสร้างคุณค่ากับวัตถุดิบทะเล โดยเฉพาะทะเลไทย โดยการที่ว่าทำให้เราเบียดเบียนทะเลน้อยลง แต่ว่าสร้างคุณค่าให้เขามากขึ้นอ่าเพราะผมทำร้านอาหาร ผมเป็นนักล่าวัตถุดิบอย่างเงี้ยครับก็พี่ออสเขาก็อนุรักษ์แบบหนึ่งผมก็อนุรักษ์แบบหนึ่งแต่สุดท้ายอ่ะไม่ว่าเราจะเดินทางไหนอ่ะเราสามารถคนละไม้คนละมือ ผมว่าถ้าเราทำบทบาทของเราให้ดีที่สุดเนี่ยทะเลไทยหรือว่าทะเลในโลกเนี่ยมันก็จะทยอยกลับมาเองครับ
เย็ดเคได้อีกหนึ่งหล่อไอ้สัตว์เอ้ยไม่มี
เขิน
ไม่มีที่ยืนสำหรับสำหรับกูเลยเฮีย
ไม่ต้องรอหรอกดื่มเหล้าเถอะ
อ้าวเชียร์
Cheers ฝาก cheers ก่อนยังไม่ได้เชิญ
That's fine.
โอเคชนก่อน
ยกเลยยกเลยโชว์หน่อย
Cheers ครับ cheers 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 อีกแล้วเหรอใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ผมร่วงใจเย็นซุปเปอร์พลอยพลอย